สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมันไม่ใช่ของเล่นครับผม
จ้าจ้า
วันนี้มือใหม่อยากเล่น
Comicave เบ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 
ค่าย Comicave Studio คือบริษัทลูกของ Al Ahly Holding Group ในดูไบและสำนักงานใหญ่จัดตั้งอยู่ที่สิงคโปร์นั่นเอง ค่ายนี้ชำนาญการออกแบบและดีไซน์ผลิตผลงานของสะสมต่างๆ ซึ่งจุดเด่นจะเน้นไปทางกระแสของ Pop Culture
โอ
และได้ร่วมงานกับค่ายยักษ์ใหญ่อย่างเช่น
้
Marvel Warner Brothers Disney Sanrio และ Transformer ซึ่งค่ายเนี่ยจะแบ่งออกไปแบบหลายๆลายเลย
อ่ะ
ก็คือจะมี Cube It
อืม
Pod
อ่ะ
Go Big
อืม
และ Finger Puppet และวันนี้ลายที่เราจะมานำเสนอเนี่ยคือ Omni 1:12 หรือหลายๆคนมักติดปากว่า Comic Cave นั่นเอง
ครับ
ครับผม
คือเราเรียกชื่อค่ายกันมาตลอดเลย
ถูกต้องครับ ผมก็เพิ่งมารู้ตอนหาข้อมูลนี่แหละ
อืม
นี่ครับที่อยู่บนโต๊ะ นี่คือทุกตัวที่ออกมานะเวลานี้ที่ถ่ายนะฮะคือจริงๆมันก็สวยนะนี่รวมๆมันเยอะนะ
ออกมาแล้วใช่ใช่ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะ
จุดเด่นของมันเนี่ยอย่างที่บอกก็คือมันคือสเกล1:12
ใช่
แล้วก็เป็น figure ที่มี die-cast ถึง 75% เลยนะ
ใช่ จุดขายคือไอ้ die-cast นี่แหละ
ใช่
คือใครที่มี Figuarts เนี่ยถ้าลองมาเทียบกันจะเห็นว่าสัดส่วนมันจะแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าที่รู้สึกว่ามันโอเคกว่าและน่าจะเรียกว่าดีกว่าก็ได้ก็คือพอมันเป็น die-cast มันเป็นเหล็กเนี่ยแน่นอนครับสีมันไม่ซีด
ใช่
แล้วก็ทนทานด้วยความที่เป็น die-cast นี่แหละ
แต่รู้สึกว่าจับแล้วมันก็
หนักนะหนักหนักหนัก
หนักเลยนะ คือรู้สึกว่าไม่ได้แบบกักอ่ะ
ใช่ใช่คือหล่นไปเนี่ยกลัวอย่างเดียวเลยกลัวแตก
พื้นแตกใช่ไหม
ตัวแตก
<laughs> เอามาไหนโชว์จุด
ขายเหี้ยอะไรเขาเนี่ย
ไหนโชว์จุดขยับดีกว่าว่ามันเป็นยังไง
อ่ะมาดูจุดขยับบอก นี่นะครับอย่างที่บอกว่าคล้ายๆ Figuarts เลยนะก็คือเนี่ยนะคอมันก็จะมีเนี่ยหัวเนี่ย นะได้คอล่างเนี่ยงอกงักงอกงักนี่ได้เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็นี่ ก้มได้แต่อันนี้ก้มได้น้อยนะก้มได้น้อยด้วยความที่เป็น die-cast ไง die-cast มันก็ต้องแข็งใช่ไหม
แล้วมันมีรังฐานด้วยไงมันเปิดไฟได้
ใช่ นี่นะฮะแอนก็นี่มันจะดึงได้นะมีอีกจังหวะหนึ่ง
เฮ้ยมันแบบระบบมันดึงเหมือน Hot Toys เลยนะ
เหรอฮอตทอยเป็นอย่างนี้เห รอ
Hot Toys ก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้
เนี่ยนะเพื่อเพิ่มจังหวะในการขยับ
เอาโอ้โหพี่กำลังจะโชว์ของหลุดโชว์ซะงั้น
อยากให้รู้ว่า
อ๋อ
รังฐานอยู่ตรงนี้ นี่ตั้งใจ
ใช่อ๋อเมื่อกี้ตั้งใจ
ตั้งใจ
อ๋อขอโทษ
รอดโอเครอดไปช็อตนึงเอาปิดก่อนปิดนี่นะฮะมันจะมีสวิตช์เนี่ยเอาไว้เปิดนะฮะแต่ตรงนี้จะยังไม่เปิดเพราะอะไร
เพราะว่า
ซื้อมานานถ่านหมดเดี๋ยวเปิดอีกตัวนึงให้ดู
อ๋อโอเค
มาดูที่แขนนะฮะแขนนะฮะ นี่ไหล่นี่ ไหล่ก็จะติดอยู่ข้างบนเลยเนี่ยอันนี้จะต่างจาก Figuarts ตรงที่เนี่ยไหล่มันรู้สึกจะขยับได้ฟรีกว่านะ เนี่ยพลิกกลับมาได้อย่างนี้เลย
เข้าท่านะเข้าท่า
นี่ฮะส่วนอุ้ย
เอาอะไรไงอันนี้ก็ตั้งใจ
อันนี้ตั้งใจอยากให้รู้ว่าถอดได้
โอเคมันเป็นจอยไงเขาบอกยี่มี20จุด
นี่อันนี้ ใช่
เฮียของเขาจะขายได้ไหมเนี่ย
จริงๆตอนแรกมันขายได้เว้ยพอดูรายการแล้วมันขายไม่ออกแล้ว
<laughs> เลือกผิดตัวนะ
นี่นะไอ้แขนนี่เหมือน Figuarts จริงๆนะบิดตรงนี้ก็ได้นี่ต้นแขนเนี่ย แฟบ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 ข้อศอกก็จะเป็น double joint นี่เป็นไงวงแขนกล้ามเป็นมัดๆอยากจะกัดแขนเล่นเบาๆนี่มือก็นี่นะฮะนี่ผงกได้เหมือนกันนี่จองอะจองแล้วก็ตรงสนับมือนี่แถมมาให้ด้วยนะนี่
อืม เออรายละเอียดรายละเอียด
นะ เดี๋ยวมาดูตรงขากันนะครับ นี่ถกกันมาปุ๊บนี่เหมือน Figuarts เนี่ยเพื่อให้มันเตะสูงได้
โอ้โหเป็นไงล่ะ
เข้ายอดหน้าปั๊บนี่
โชว์ยิงโชว์เหนือ
แล้วก็นี่ฮะเข่านี่ double joint เหมือนกันนี่ปั๊บปั๊บ
เฮ้ยแต่โหระบบเก็บมันสวยนะสวย
สวยดีแล้วก็ตรงเท้านี่นะฮะก็นี่ มันดึงได้เห็นนะ ดูนะดูนะ
เออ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 เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า
ปึ๊กเห็นนะ เนี่ยเพื่อให้มันขยับได้ฟรีมากขึ้นเหมือนแบบมันเอาจุดด้อยของ Figuarts มาแก้นะ
อืมอืมอืม
เนี่ยซึ่งไอ้ข้างหลังนี่ก็เปิดได้เหมือนกันนี่ เปิดได้เหมือนกันแล้วก็รู้สึกนี่ข้างๆนี่ก็เมื่อกี้ก็หลุดโชว์มาแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย
อ๋อจริงไหมเนี่ย
เหนือกว่านี่เหนือกว่าง้างออกมาให้เห็นเครื่องในได้นะ
เฮ้ย เออมันก็พยายามแบบว่าตามเกาะมันก็จะแบบเปิดได้นิดหนึ่งนี้นะ
คงเหมือนตามในหนังกว่าจะรวมร่างได้มันต้องแบบกระพือตรงนั้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะอย่างที่บอกครับโดยรวมก็เหมือน
เออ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 
Figuarts ก็คือคุณไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะแบบขยับได้น้อยเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเหล็กอะนะ
ครับผมหลังจากที่โชว์จุดขยับแล้วเนี่ยก็คือเขาก็โม้ว่ามีไฟนะฮะ
ใช่ฮะ
มาตัวไหนที่เราไฟมันยังใช้ได้อยู่ตอนนี้
นี่ตัวนี้เพราะตัวนี้เพิ่งซื้อมานี่นะเดี๋ยวก็ต้องเปิดหลังฐานมาก่อนเพราะว่าตัวนี้สวิตช์มันซ่อนอยู่ด้านในนะฮะนี่เปิดมาคุณจะเห็นสวิตช์เห็นไหมครับนี่สวิตช์อยู่นี่
อ่ะ เยอะนะ
แล้วก็เขี่ยเปิดเลยปั๊บ
โอ้โหสว่าง
อ๋อ
หล่อเลยอะ
แล้วก็คือไฟก็จะมี2จุดที่เขาบอกก็คือที่อกกับที่ตาเสียดายถ้ามันใส่ที่มือมาด้วยนะ
ใช่เท่านั้น โอ้โห
มันจะจัดจ้านกว่านี้นะ
แต่ราคาคงไม่ใช่แล้วมั้ง
คงจะ 3,000 แล้วแหละเพิ่มไฟ 2.3 พันเลยอะ
<laughs> ทุกตัวก็คล้ายๆกันเลยใช่ไหมว่าวิธีการใส่ฐานมันก็อยู่ประมาณช่วงข้างหลังใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไฟก็จะติดที่อกกับตาเหมือนกันหมดทุกตัว
อืม อืมเฮ้ยเท่นะแล้วนี่ก็คือซื้อมามีฐานให้เลยป่ะ
มีใส่มาให้เลย
โอ้โหเป็นไงล่ะเปิดมาเล่นได้เลย
ใช่แต่ว่าถ้าไปซื้อตัวเก่าก็บางทีฐานอาจจะเสื่อมแล้วก็ต้องระวังนิดนึง
แล้วต่อมานี่เขาก็พูดว่าเฮ้ยไลน์เขาเนี่ยเล่นด้วยกันได้แต่เราอยากจะบอกว่าของเขาเนี่ยเหมือนว่าเล่นเล่นด้วยกันเองของใน
ใช่
Omni Class นะแต่เราอยากจะบอกว่าเฮ้ยไอ้พวกเนี้ยที่ Figuarts ไม่ออกเนี่ย
เล่นด้วยกันได้ใช่เพราะว่าหลายๆคนอย่าง
เอออันเนี้ยของจริง
Silver Centurion อะไรอย่างงี้นะหรือว่าไอ้พวก Shotgun Blue Steel พวกเนี้ย
อืม
Figuarts ก็ไม่ออกใช่ไหม
ใช่
ก็คือซื้อไปเล่นได้อย่างอีกรกูก็ซื้อมาตั้งอยู่กับพวก Figuarts
อีกอสวยคือ Figuarts ทำผมว่ามันก็คงมีหลายหลายพันเลยอ่ะ
ใช่ใช่สวยแล้วมันก็คือมันก็พยายามให้แบบมีจุดขยับเล็กๆน้อยๆนั่นโน่นนี่นั่นเนี่ยมือในพับออกมาดึงสไลด์รู้สึกจะสไลด์ได้ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด
อืม
นะ
อ๋อโอ้ยโหลุกลงลุกเล่น
นะ นี่พับได้นะฮะ ไอ้ข้อศอกอะไรนี่ก็พับได้แล้วก็นี่ข้อกระดูกสันหลังนี่ก็รู้สึกจะนี่เปิดได้เปิดได้
เอ้ยเออเออรายละเอียดมันเออเออใช่ใช่ใช่เออเขาก็ใส่รายละเอียดมา
นะ แบบในหนังตอนที่มันจะล็อกนะ ใช
ครบถ้วนครบ่ถ้วน
เนี่ยฝาหลังนี่ก็เนี่ยให้เปิดได้เหมือนกันเนี่ย เปิดได้ไม่เยอะ
อืม นี่ก็โอเคเลยแหละดิเพราะว่าสังเกตว่าแบบนี้ลงสีเขาก็แบบพยายามจะทำแบบมันมีฟุ้งมีฝุ่นมีเออ
มี damage เล็กๆน้อยๆนะฮะ
คือโอเคเลยอ่ะคือสมมติว่าคนที่มี Figuarts อยู่แล้วเนี่ยแล้วก็เอ้ยอยากจะลอง Omni ดูบ้างอะไรเงี้ยก็ลองเลือกสักตัวที่มันยังไม่มีเงี้ยผมว่าไปยืนเนียนๆมันก็พอได้
ใช่เพราะว่าที่กูเลือกซื้อมาอย่างสไตรเกอร์หรือว่าอย่างอีกออะไรอย่างงี้นะไอ้ไมดัสนี่ก็คือเลือกที่มันไม่มี
อืม
Figuarts ยังไม่ออก
ใช่นอกจากที่เราเล่นด้วยกันได้เนี่ยจะสังเกตว่าตอนนี้ที่เขาออกมาเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆนะเฮ้ยทำไมโมมันคล้ายๆกันหรือเปล่า
ใช่ครับเพื่อก็กูว่าเป็นทุกบริษัทของเล่นแหละ
อืม
อะไรที่มันย้อมได้ก็ต้องย้อม
<laughs> เอ้ยมันต้องไปโทษ Marvel Studio เปล่าที่เขาออกแบบหุ่นมาอย่างนี้
ก็ส่วนหนึ่งก็มาเวลก็เป็นต้นเหตุด้วยกูว่ามาเวลก็ขี้เกียจปั้น 3D ใหม่เหมือนกัน นะฮะ
อ่ะก็เรามาจับคู่กันเลยดีกว่าเริ่มจากในนี้43
แน่นอน42 43มันต้องมาคู่กันอยู่แล้วโมเดลกันเปลี่ยนสี
ใช่ โมเดลการเปลี่ยนสีเหมือนกับแค่มันสลับฟึบนี่อันไหนทองเป็นแดงหรือเปล่าแค่เกือบแทบจะอย่างนั้นเลย
แทบจะอย่างนั้นจะมีแค่ไม่กี่อย่างที่มันยังเหมือนเดิมอาทิเช่นหน้า
<laughs> เออ
ไม่ต้องสลับสี
ใช่เพราะจริงๆตอนผมนั่งดูหนังเนี่ยผมก็ลุ้นนะเว้ยภาคเอกเอาทอนแม่งจะมีอะไรเป็นมาร์กอะไรมาใหม่วะ
เออ ใช่
เออแล้วพอเห็นรูปหนึ่งที่แบบว่ามันเป็นแค่ครึ่งตัวผมว่าเอ้าเหมือน42แล้วนี่ว่าเปลี่ยนสีเออแอบรู้สึกผิดหวังนิดนึงเหมือนกันแล้วแบบเฮ้ยไม่ได้เห็นดีไซน์ใหม่อะไรเงี้ย
เอ อ นั่นดิตอนนั้นก็งงมาว่าแล้วเอาทำไมเอาแค่นั้นน่ะ
<laughs> แต่พอในหนังก็รู้เลยไงอ๋อ เขาเอาไปเข้าตรงฮับบัตเตอร์ไงเออ
สีมันจะได้ใช่ไหม หรือว่าอย่างคู่อื่นๆอะอย่างที่กูซื้อมาสไตรเกอร์ก็มาคู่กับแกมมา
ใช่โอ้โหนี่ก็เปลี่ยนอย่างเดียวเหมือนกัน
ก็เปลี่ยนสี เปลี่ยนแค่สี
เออ
ซึ่งไอ้ในหนังอะเราก็ดูไม่ทันนะเอาจริงกูไม่ทันดูไม่ทันเห็นแกมมา
อืม
เห็นแต่สไตรเกอร์คือตอนแรกอะชอบแล้วแหละ
โอ้โหในหนังใครมองเห็นก็เก่งนะ
มันยั่วเยี้ยขนาดนั้นนะยุบยับยุบยับ
มันเร็วอ่ะเออ
กูก็เพิ่งรู้ว่ามันย้อนตอนที่มันออกมาขายเห็นภาพโปรโมทมันเอ้ามันเพราะช่วงแรกๆเว้ยมันออกขายคู่เพื่อแบบลดราคา
อ๋อ
ลดราคาแต่ขายคู่แล้วซึ่งตอนนั้นราคา Comicave มันถือว่าสูงเลยเพราะคู่ละมัน
อืม
7,000 กว่าบาท แยกเป็นตัวก็ 3,000 กว่า
แต่บอกเลยว่าใครเก็บคู่นี้นะ เจ๋งอ่ะเพราะมันตัวใหญ่อ่ะ เออมัน
ตัวมันสูงกว่าชาวบ้านนะ
ตัวมันจะสูงขึ้นมาแล้วโหจับมันเต็มไม้เต็มมือดีนะ
ใช่ใช่แล้วโอ้ยมันลงสีละเอียดนะมี
ใช่
damage เล็กๆน้อยๆนะ
อืม
มาอีกคู่หนึ่งที่มันรอๆเลย Silver Centurion ใครๆก็พูดถึง
อืม ถูกต้อง
ซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาคู่กับ Blue Steel
อ่ะเหรอ
แล้วคือตอนที่เห็นภาพโปรโมทเว้ยบอกตรงๆว่า ไม่สนใจ Silver Centurion เลย
อ่ะ
อยากซื้อ Blue Steel ตัวเดียว
อ๋อเออแต่ผมก็ชอบสีนี้สีมันตัดสวยกว่าไงเออ
สีมันสวยกว่าเว้ย
มันเข้าท่ามันเข้าท่า
ใช่ซึ่งตอนนั้นก็เหมือนกันออกมาขายคู่กูก็ไม่ได้อยากได้ไง
อืมก็ มันก็อ่ะย้อนมาดูคู่ต่อไป
อ่ะกู้ต่อไปช็อตกันกับเฉดเหมือนกันต่างแค่สี
Shotgun ใช่
แล้วรู้สึกในหนังอะเห็นช็อตกันนะ
เออ
แต่ไม่เห็นเฉด
เห็นผมเห็นอยู่มันจะแบบแป๊บเดียวอะนับประมาณวิสองวิอะเออเออซึ่งตอนนี้ถามว่ามันทำอะไรอยู่ก็จำไม่ได้แล้ว
แป๊บเดียวเดียว
แต่เคยไปนั่งไล่ดูอะแบบนั่งดูอ๋อแต่ละ
ใช่
Mark แต่ละ Mark แต่แบบไอ้ Mark ที่มันแบบย้อมจริงๆอะจะเห็นแค่ไม่กี่วิ
เออ
เออ
ใช่ซึ่งความสามารถของมึงช่วยขยายความให้กูดูอ่านในไหนหน่อยก็ได้ไหมว่ามันต่างกันยังไงวะ
เฮ้ย มีแต่ผมจำไม่ได้ละ
เนาะ
มีรู้สึก
ไอช็อตกันกับเฉดเลยนะเร็วด้วย
ก็จริงๆถ้าพี่ไปนั่งไล่ดูอะความสามารถของแต่ละตัวมันจะคล้ายๆกันหมดเลยอ่ะตัวนี้เร็ว แล้วตัวต่อมามันก็จะเร็วกว่าตัวนี้
คือเหมือนตอนนั้นโทนี่เหมือนทำการทดลองใช่ไหมเหมือนกูคิดอะไรได้นิดนึงกูเอาไปใส่ไปทดลองอ่ะ
ก็ อย่าไปคาดก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเพราะสังเกตดีมันก็เอาแขนตัวนั้นมาสลับตัวนี้เอาขา
ทดลองกับอีกมาร์กนึง ใช่ใช่ใช่
มายำไปยำมาให้ได้42นะ
ใช่ กูสงสัยความคิด concept design เขาตอนแรกอ่ะเขาตั้งต้นที่ Mark 42ก่อนเปล่าวะแล้วค่อยหาอะไรบ้าอะไรทางไปไต่ไปถึง42
เออ ก็เดี๋ยวเอาแขนตัวนั้นมาใส่ตัวนี้เลย อ่ะกลับมาอยู่ที่ตอนนี้นี่เลยพิมพ์นิยม Mark 7
ใช่ครับซึ่งต้องบอกว่า กรี๊ดอีกแล้ว
ใช่
และแปลกนะกูชอบกรี๊ดอีที่ไม่ใช่ Mark ตั้งต้น
อืม
อย่าง Silver Centurion กูกรี๊ดไอ้ Blue Steel
อ๋อ
Mark 7กูกรี๊ดไมดัส
อยู่แล้วอ่ะสีทอง
เนาะ
เออ
ตั้งแต่เห็น Hot Toys อะกรี๊ดเลยอยากได้อยากจับจองมาก
เท่ เจ็ดคือผมว่าตัวนี้มันก็จะทำได้อีกนะเพราะ Hot Toys ก็ทำเป็นร่าง7 Stealth 7 Sub Zero อะไรอย่างงี้โอ้โห
เอาย้อนไปเรื่อยๆ
ใช่แต่ตอนนี้มีแค่2ตัว
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเขาออก Heartbreaker อีกตัวนะเปลี่ยนขาปั๊บเป็นอะไรนะ Python คือจริงๆแล้วออกแบบคือออกตัวหลักๆมาแล้วก็เอามายำได้เลยนะ
อ๋อ เป็นไพทอน เออ แน่แล้วต่อมาที่เราพูดถึงอันนี้เราพูดถึงไปแล้วก็คืออีกอนี่คือโดดไปเลยเพราะมันก็มีแค่ตัวเดียว
ใช่ ถูกต้องเราต้องพูดถึงนี่นะครับลูกรัก
อ่ะลูกรัก
เด็กเส้นช่องนี้
ก็คือ
Hulkbuster นะฮะ
โอ้โหเป็นไง
อันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องต้นที่เอามาให้ยืมถ่ายนะครับเพราะว่าลำพังก็
ครับผม
จะบอกไม่มีปัญญาซื้อก็
ใช่
ใช่
นี่แบบโอ้โหนี่ต้นนี้เลยนะแบบว่าดูเห็นพี่งงแงอยากได้เนี่ยติดต่อมาเลยเนี่ยเดี๋ยวผมส่งให้ review โอ้โหเป็นไงขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผม ต้องบอกว่าจุดขายของมันเนี่ยนะคือหลายคนอาจจะบอกเอ้าอะไรนะ Figuarts ก็ออก Mafex ก็ออก
อืม ใช่
จุดเด่นของเขาเลยนะฮะจุดขายของเขาเลยก็คือเขาซ่อน Mark 43ไว้ข้างในนะครับ
โอ้โหอย่างเท่ อืม
หลายคนอาจจะเฮ้ยเอาไอตัว Mark 43เขาไปใส่เลยได้ปะล่ะ
อ่ะ
ไม่ได้อย่าทำอย่างนั้นเลย ไม่เห็นเหรอ Hot Toys ยังวุ่นวายขนาดนั้นเลยนี่เล็กกว่าเดี๋ยวมันจะวุ่นวาย
เฮ้ยแต่ตัวนี้มันเปิดอกสบาย
แน่นอนครับดูให้ดีจับตาดูให้ดีนะจับตาดูให้ดีนะครับ เราจะเปิดแล้วนับพร้อมกัน3 2 1เปิดไหมเปิดไม่ครบอ่ะมือช่วยหน่อยนี่
ว้าว เออเนี่ยจริงๆผมก็คิดว่าทำไม Hot Toys ไม่ทำงี้วะ
เออ
แบบไม่ต้องให้กูมานั่งวุ่นวาย
ไม่ต้องนั่งมาถอดหรือนู่นหรือนี่เนาะ
แต่ก็ ราคาคงแพงขึ้นอะแต่ถ้าเกิดแพงไม่มากผมก็ยอมจ่ายนะเว้ยแต่ต้องบอกว่า Hulkbuster ตัวนี้ถ้าให้เทียบเอามายืนเทียบกันนะผมว่าตัวนี้นี่โห
สวยสวย
มันเหมือนเอา Hot Toys มาหดเลยอะเรื่องรายละเอียดอะ
เอาจริงนะเอาจริงนะกูให้สวยกว่า Figuarts อีก
แล้วก็บอกว่าราคานี่รู้สึกว่าเบากว่า Figuarts เนี่ยณตอนนี้นะ
ณตอนนี้ตอนแรกๆเนี่ยคู่ตีคู่กันมาเลยหมื่นกว่าเหมือนกันแต่ตอนนี้โอ้โหคุณครับ
เออตีคู่ตีคู่ ใช่
7,000 กว่าก็ได้แล้วนะฮะ
ใครแบบ คือใครเก็บ Figuarts อยากเอา Hulkbuster แบบเหมือนในหนังเลยอะตัวนี้ก็
เออ
โอเคนะ
ใช่แต่ทีนี้เดี๋ยวต้องขอบอกข้อเสียนิดนึงก่อนว่ามันมีจุดที่มันแข็งมาก
เออ อืม
มันแข็งจนบางทีเราก็ไม่กล้าขยับเพราะเรากลัวหัก นะฮะ ซึ่งเนี่ยอย่างแขนเนี่ยมันก็บิดได้แต่ว่าไอ้ตรงจุดงอเนี่ยเขาบอกว่ามันก็ขยับได้แหละ
อืม
โดยทั่วไปมันต้องขยับได้แต่มันแข็งไม่ใช่ของกูกูไม่กล้าขยับเพราะฉะนั้นเราเลยจะโชว์อันนี้แทนนะครับ
เออใช่เออ อ่ะ คือ
มือสนับมือมันดูนะฮะของ Figuarts เนี่ยก็เปิดได้เหมือนกันแต่ Figuarts เปิดได้แค่นี้ใช่ไหม
เอ้ย อ๋อ
ขอโทษครับ Comicave เพิ่มฮะเพิ่มไปเอาเปิดเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
โอ้โห
นี่
เฮ้ยรายละเอียดแม่งเจ๋งว่ะ
เปิดแค่นี้ไม่พอนี่เหมือนของ Hot Toys อะมันนี่ตรงนี้ใช่ไหมนี่นะนี่เปิดปุ๊บแล้วหดเข้าไปได้นี่
เออเหมือน Hot Toys โอ้เออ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 
เพื่อให้มันทำมือดัดมืออย่างนี้ได้ไง นะฮะคือแบบเขาก็นะเนี่ยพยายามใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้เข้าไปเนี่ย
ครบถ้วนจริงๆเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเห็นด้านหลังนี่แบบโหมันเป๊ะอะ เออพวก สายไฟตามคงตามข้อมันมีหมดเลยอ่ะ
เออใช่
เออมันเข้าท่า แล้วก็
เอ้ยรู้สึกว่าไอ้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะที่เขาจะทำรอย damage มาเนี่ย
เออ
มีแต่ตัวใหญ่ๆตัวเล็กๆไม่ทำ
ใช่ แล้วก็สีนี่ก็ค่อนข้างจะลงสีมาโอเคนะแล้วก็ทำลงรอยแบบพวก damage ให้ด้วย
ใช่รู้สึก
เออ
Figuarts อ่ะมันเข้มไหม
เออเออเออ
นะมันจะออกเลือดหมูเลยอ่ะ
ใช่ นี่ก็คือทำแดงออกค่อนข้างจะสด
เออ
ถือว่าเป็นตัวท็อปของลายอย่างนะตัวเนี้ย
ฮะ
น่าจะใช่นะตัวท็อปของลายก็มันโดดกว่าเพื่อนเลยอ่ะตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย
ก็หุยตอนแรกเห็นแค่ภาพโปรโมทเราก็ไม่รู้ว่ามันยังไงใช่ไหมปรากฏว่าไปเห็นของจริงที่สะพานเหล็กอ่ะ
เออ
โอ้
แต่เห็นรู้สึกของมันนานมากเลยนะรู้สึกโหว่ามันโปรโมทไว้สักพักใหญ่ๆเลยอ่ะ
มัน พักใหญ่ๆไปแล้วก็ที่มันออกมาตอนแรกที่มันราคามันยังสูงไง
อืม อืม
แล้วก็ตอนที่ราคาสูงเราไม่ค่อยเห็นขายในตลาดเท่าไหร่แต่พอราคามันลงมาเนี่ยโอ้โหเงยตั้งกันหน้าตู้ลืมล่ำลืมล่ำ
ก็สำหรับผมเชียร์สำหรับนี้กันว่าใครที่เก็บ Figuarts ด้วยเก็บลายสเกล1:12แบบเยอะๆที่ไม่ได้เน้นว่าเฮ้ยกูต้องเก็บยี่ห้อแบรนด์เดียว
อ่า อ่า
แต่ถ้าเกิดอยากเก็บให้มันครบแล้วเลือกตัวที่สวยที่สุดเนี่ยผมว่าเอาเนี่ย
อ่า
Omni Class เนี่ยไปรวมได้เลย
ใช่ใช่ไปยืนไปกลืนเลยแหละกลืนเลยแหละ
เผลอๆบางตัวสวยกว่าด้วย
เออ
อย่างเช่น Hulkbuster เนี่ยผมก็
ใช่
สลับกันได้เลยแหละ
รู้สึกตัวใหญ่กว่าด้วยนะ
สลับตอนนี้เอา Figuarts ไปขายอาจจะมีทอนมาซื้อตัวนี้ได้ด้วย
แง่แซ่ดิ แง่แน่ดิ
<laughs>
พูดให้กูเจ็บใจ
ครับผม ต้องบอกว่าเอ๊ะแต่ตอนนี้ผมไอ้เรื่องราคาอย่างที่บอกเหมือนพี่ก้าพูดเลยเรื่องราคาผมไม่ทราบจริงๆว่าทำไมอยู่ดีมัน จากขึ้นขึ้นแล้วมันก็ลง ลงจนแบบน่าตกใจเหมือนกันว่าเอ้ยเป็นเพราะอะไร
อืม อืมอืมใช่ฮะ
ครับเพราะเห็นอยู่บนโต๊ะเนี่ยราคาเนี่ยตัวที่เกิดสเกลธรรมดาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ2ฮะ
ที่ไม่แน่ใจว่าลงเป็นไปตามกลไกตลาดหรือไม่เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยหลายบางคนเขาไม่ต้องบางคนหลายคนเขาก็บ่นว่าบางทีแบบซื้อไปมันก็จะมีตำหนิบ้างไหล่หลุดง่ายบ้างหลวมบ้าง
อ่ะ ใช่ใช่ ก็ต้องยอมรับว่า QC เรื่องสีเรื่อง พวกวัสดุอาจจะแบบนิดนึงนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะอย่าง Hulkbuster นี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นล่าสุด
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเห็นที่เขาโชว์กันเยอะๆก็คือขาหัก
ใช่
ปรากฏว่าออกมาใหม่ก็ขาไม่หักแล้ว
ใช่แต่เห็นว่าสีก็ต่างกันนิดนึงอีก
แต่ ใช่เพราะมีบางรุ่นก็สีอ่อนกว่านี้ <laughs> สีเข้มกว่านี้
ฮะ
มาตรฐานไปอยู่ตรงไหนวะ
แต่เรื่อง QC ก็ประมาณผมว่า QC ทุกค่ายก็คล้ายๆกันแหละ
อืม
แต่ก็คือเป็นเรื่องที่ให้พึงระวังแล้วกันว่าเฮ้ยใครที่แบบว่าอยู่ดีดูรายการเสร็จปุ๊บยังดูไม่จบแม่งขายทิ้ง Figuarts หมดเลยมารอเก็บ Omni Class เอาจบเลย
โอ้ยก็ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นเพราะมันออกมาแค่นี้มันออกมาแค่นี้
ใช่ก็ยังไงก็รอดูกันต่อไปครับว่าComicave เนี่ยยังไงต่อแล้วก็เกิดสังเกตในเว็บไซต์ดีๆตอนนี้เหมือนจะนิ่งทั้งเว็บหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจ
นิ่งเหมือนไม่มีการอัปเดตอะไรเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะด้วนหรือเปล่านะรายนี้หรืออาจจะแบบเล็งกระแส pop culture อื่นอยู่เปล่าตอนนี้เพราะกระแสเรา
แบ็คพิงค์ แบ็คพิงค์เลย
ไอ้เชี่ยแม่งออก Omni Class BLACKPINK อย่างเงี้ยเหรอโอ้
โอ้เป็นไงออกลิซ่ามาคนไทยซื้อกระจายเลยนะมึง
แล้ว ออกอะไร BTS อย่างงี้เอ้ยขายดีนะเว้ยไม่แน่ขายดีนะเว้ย
หรือจะเอาตำนานแบบ Girl Generation
โอ้โหอันไม่ได้อันนั้นเก่าไป
ยืนเป็นแพปะทุ
อันนั้นเก่าไป ก็สำหรับมือใหม่อยากเล่นก็ประมาณนี้แล้วกัน
น่ะ
หวังว่าเราไม่ตกหล่นอะไรไปนะ
ก็ถ้าตกหล่นอะไรก็ผิดพลาดพลั้งไปประการใดก็ ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้
ก็ใครอยากเห็นมือใหม่อยากเล่นลายไหนก็ลองคอมเมนต์ดูครับ
ครับผมแนะนำกันมาได้
ถ้าเรามี โอกาสได้รวบรวมอย่างนี้ก็จะทำให้
ที่บางทียังจัดให้ไม่ได้ก็เพราะว่าเรายังหาไม่ได้จริงๆนะฮะ
ใช่ครับนั่นคือคำตอบเพราะเราก็ไม่ได้เก็บทุกลายบนโลกนี้นะฮะ
ใช่ครับถูกต้องแต่มันมีวิธี
ใช่ครับผม คือ
บริจาคตังค์มา
บริจาคตังค์
โอนเงินมา
บริจาคตังค์มาก็ไม่ว่าจะพอสมมติอยากเห็นลายอะไรแพงๆมาเงี้ยโอ้โห มันไม่สามารถได้อะ
ไม่อยากเห็นไร่ไหนก็โอนค่าซื้อมาดิอยากเห็นงานปั้นก็โอนมา 2-3 หมื่น
เนี่ยเราคงต้องไปหานายทุนจากดูไบแล้วแหละ
แต่ตอนแรกบอกว่าให้กูเล่นดิเล่นเองงั้นเลยมึงไอ้เหี้ยรายการเราโดนแบนแน่เลยเหี้ยเลย
แม่ต้องหานายทุนนะฮะ
ครับผม
ครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับมือใหม่อยากเล่นยังไงพบกันตอนต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องครับผม
ครับกดสั่นกระดิ่งแล้วก็แชร์ไปเยอะๆให้โลกใบนี้รู้มีรายการแบบนี้อยู่นะ
ครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็แต่ที่แน่ๆครับเดินเข้าร้านเนี่ยไม่ต้องพูด Comicave นะ Omni Class
Omni Class นะฮะ
นี่
Omni
เจอเจ้าของร้านหมั่นไส้อะไม่ขายให้อะ พี่มี Omni Class ไหมครับ
ไม่มีไม่ได้อ่อมกบเอาป่ะ
<laughs> เนี่ยเจอเจ้าของร้านหมั่นไส้นะไม่ต้องบอกว่ามาจากรายการเรานะ
<laughs> Comicave เบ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 
ค่าย comic
คืออะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวเป็นกราฟิกขึ้นแล้วไง
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยทำไมไม่มีใครนี่มีแขกดูอยู่แล้วเนี่ยเขาไม่เห็นความ professional ของเราเลยเนี่ยเข้าใจปะ
ไม่ ก็เมื่อกี้
โอ้อะไรเนี่ยติดขัดไปหมดเลยเนี่ยโอ
ก็เมื่อกี้หยิบ เมื่อกี้มันหยิบอะไร
้
แม่เสียดายไอ้ชายอย่างงี้กูก็ไม่ได้ถ่ายเก็บไว้เหี้ย
มา
เข้าใจว่าแบบปกติเรา flow มากนะเนี่ยติดขัดเนี่ยพอมีคนดูข้างหลังเนี่ยเก่งกันแต่ละคน
เดี๋ยว กูว่ากูตั้งกล้องทิ้งไว้ดีกว่าเผื่อได้อะไรอีก